เหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุด วัดกาหลง ปี 2519 เนื้อทองแดง บล็อกวงเดือนเต็ม มีวงเดือนทั้งหน้าและหลัง แต่ที่สำคัญด้านหน้าถ้ามองไปด้านหน้าก็คือ ยันต์มะอะอุไม่บอด ยันต์มะอะด้านบน แล้วก็อุด้านล่างนะคะ แล้วก็ตาพญานาคซ้ายขวาไม่บอดนะคะ เหรียญนี้มีความเป็นประกายสีแดงลงกล้องไปแล้วจะเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ว่ามีประกายสีแดงตามพื้นเหรียญนูนต่ำ ออกแดงระเรื่อระเรื่อยิ่งส่องไฟเข้าไปนะคะ ก็จะเหมือนขอบฟ้าตอนเช้ามืดยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ต้องส่องแล้วส่องอีกสำหรับคนชอบพระแท้พระสวยไปอวดใครก็ไม่อายเลยนะคะ องค์นี้ทักมาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครชอบตรงไหนขององค์นี้นะคะ เหรียญเสือหมอบองค์นี้มีความหลงไหลส่วนไหนของเหรียญเสือหมอบองค์นี้คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะว่าชอบตรงไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเหรียญนี้ได้เลี่ยมเก็บผิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะสามารถปกป้องผิวไว้ได้ให้คงสภาพแบบนี้อย่างยาวนานไปอวดใครก็มีความภาคภูมิใจมากที่เรามีพระแท้ ไม่ใช่แค่พระแท้อย่างเดียว มีพระสวยอย่างเสือหมอบปี 2519 หลวงพ่อสุดออกวัดกาหลงเหรียญนี้เลยค่ะ ต้องเก็บสะสมเลยนะคะ ทักมานะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยค่ะ